Second Floor Drum Shop นะครับวันนี้นะครับก็มีกลองชุดสุดคุ้มมานำเสนอนะครับผมนั่นก็คือเจ้า MAPEX Mars Birch นะครับผมก็เป็นกลองชุดของ MAPEX นะครับที่อยู่ในรุ่นกลางเลยนะ ราคาดีมากนะครับบอกเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันในชุดดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะในส่วนของ body นะครับก็จะมีทอมสิบนะครับทอมสิบสองนะครับ floor tom สิบหกนะครับแล้วก็ snare ขนาด สิบสี่คูณหกจุดห้า เลยนะใบอ้วนมากนะครับแล้วก็มี bass drum นะครับขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับฮาร์ดแวร์ของเขานะครับก็มาพร้อมกับฮาร์ดแวร์แบบตัวแน่นๆขาใหญ่ๆทนๆเลยนะขาฉาบบูมสองต้นนี่นะครับผมมาแล้วก็มีขา hi-hat ต้นใหญ่ๆเลย ขา snare ที่เขาให้มาก็เป็นขาใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ สุดท้ายเลยนี่ครับ อ่ามีกระเดื่องนะครับเดี่ยวนะครับ โซ่คู่ด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เก้าอี้นะครับ มาแบบหนาๆแบบนี้เลยนะครับ ผมมา สงวนราคานะครับอยู่ที่นี่เลยนะจ๊ะนี่เลยนะครับ ราคาตรงนี้นะครับ ผมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ